อย่างเราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งนะ แต่เราอยากจะได้ผลมัน ทำยังไงเราถึงจะสบาย เราจะปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่ง มันเป็นภาระและก็เป็นธุระหน้าที่ของเรานะ จะไปหาต้นไม้มาก็เป็นธุระของเรา จะมาขุดหลุมก็เป็นธุระของเรา จะปลูกต้นไม้ขึ้นมาเอาดินกบเข้าไปก็เป็นธุระของเรา ให้น้ำก็เป็นธุระของเรา ให้ปุ๋ยก็เป็นธุระของเรานะ รักษาแมลงต่างๆก็เป็นเรื่องของเรา หยุดแล้วพอ เรื่องต้นไม้มันจะโตเร็วโตช้าไม่ใช่เรื่องของเรานะ
ครับผม
ปล่อยวางให้ไปตรงนั้นน่ะ
ครับผม
เราพยายามทำเหตุมันที เรารักษาเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราอย่าไปนึกว่าเมื่อไรมันจะเป็นผลเมื่อไรมันจะโตเมื่อไรมันจะอย่าไปคิดที่มันไม่ใช่เรื่องเรา มันจะเรื่องของต้นไม้ เมื่อปลูกต้นไม้แล้วนะ ไอ้ต้นไม้มันจะโตเร็วโตช้าเหตุอยู่ที่เราแล้ว เราพยายามทำเหตุอันนี้ให้มันเหมาะสมกันดี ให้น้ำมันไปให้ปุ๋ยมันไป รักษาแมลงไม้มันไปให้มันดีเรียบร้อย ไอ้เรื่องต้นไม้จะโตเร็วโตช้าน่ะให้มันเป็นเรื่องของต้นไม้ ไม่ใช่เรื่องของเราแต่มันเกี่ยวข้องกันภายในของมันนะถ้าเรารักษาดีเนี่ยไอ้ต้นไม้ก็เป็นไปตามสภาพแบบนั้น ถ้าเราคิดอย่างนี้ก็มันก็สบาย ถ้าเราคิดว่าทางเราปลูกมันทางเราให้ปุ๋ยมันรดน้ำมันทางเราจะไปรีบบีบคั้นต้นไม้ให้มันโตวันสองวัน มันก็ทุกข์สิ นี่ธุระหน้าที่ของเรามีเท่านี้เรื่องจะโตเร็วโตช้ามันเรื่องของต้นไม้ อย่าไปคิดให้มันมากถ้าเหตุมันดีแล้วผลมันก็ต้องดี เพราะทำทั้งหลายเกิดจากเหตุมัน อย่างนี้อย่างหน้าที่การงานของเราเราก็ทำไปเหมือนกัน ไอ้ผลมันที่จะต้องรับมันก็เกิดจากเหตุมันนี้เอง เราทำอย่างนี้ให้มันมาก เรียกว่าทำด้วยการปล่อยวาง ถ้าเราทำไปเช่นนี้ก็เราก็ทำธุระหน้าที่ของเรานะมันก็สบาย ถ้าเราเอาไปธุระหน้าที่ของต้นไม้มาทำมันก็ยุ่ง นะ ไอ้ส่วนนั้นต้นไม้ก็ให้ต้นไม้ก็ทำหน้าที่ของเขาไป อย่างนี้ ส่วนตัวเราทำหน้าที่ของเรา ถ้าหน้าที่ของเราดีขึ้นต้นไม้ก็ดีขึ้นมันก็ทำหน้าที่ของมันเต็มที่เหมือนกันนะก็เพราะอันนั้นมันเป็นผลเหตุมันเกิดจากการกระทำเราเท่านี้เนี่ย ถ้าคิดเท่านี้ทุกคนมาพยายามคิดอย่างนี้ก็เบาใจนะเนี่ย จะทำการงานตามหน้าที่ของเรา เดี๋ยวเราโดดข้ามไปเอาหน้าที่ของต้นไม้มาทำมันก็ยุ่งดี เดี๋ยวไปดูวันนี้ก็ไม่โตพรุ่งนี้ก็ไม่โตหนีดีกว่า
อันนั้นแหละหลวงพ่อครับที่เป็นทุกข์ครับอันนั้นนะครับที่ทำให้เป็นทุกข์ครับ
ไปทำอย่างอื่นดีกว่า มันก็เป็นอย่างนั้น นี่ทำงานที่ถูกต้องก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ถือว่าเป็น